สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ขณะนี้เราอยู่ที่หมู่2ตำบลหัวเขานะครับพื้นที่ ในเขตเทศบาลเมืองสิงหนครนะครับซึ่งตรงนี้ตำบลหัวเขาเนี่ยมีอยู่8หมู่บ้านแต่ติดริมทะเลนะครับ แค่7หมู่บ้านนะครับ หมู่ที่7ไม่ติดทะเลนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มีโครงการต่อเนื่องจากเมื่อวันพุธที่9ที่ผ่านมานะครับท่านสสเดชอิศม์ ขาวทองและทีมงานของท่านนะครับ ได้จัด โครงการขยะ แลกกับไข่นะครับซึ่งได้ทำโครงการ ไประดับหนึ่งแล้วนะครับมาวันนี้ เราความเตรียมพร้อมนะครับวันนี้วันที่13นะครับ พรุ่งนี้วันที่14จะมีการ เก็บขยะทางทะเลโดยใช้เรือหางยาวนี่ครับ เรือหางยาวเก็บขยะริมทะเลซึ่งรถไม่สามารถเข้าไปเก็บได้นะครับซึ่งขยะนี่มีมากจำนวนไล่ร้อยตันไล่ร้อยตันนะครับดังนั้นเราจะระดม พี่น้องในวัวเขา ที่มีเรือหางยาวนะครับ ให้ไปเก็บขยะล้างบ้านตัวเองขึ้นมาและกับใครนะครับ ผมโครงการนี้ครับพรุ่งนี้ท่านสสเดชอิศม์ ขาวทองจะมาทำพิธีเปิดซึ่งโครงการนี้ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดสงขลาที่ชมมาว่าเป็นโครงการที่ดี นะครับแต่น่าจะทำอย่างต่อเนื่องเพราะว่าอย่าลืมว่าพี่น้องเราวัวเขาเนี่ยครับไม่มีสวนยางไม่มีสวนปาล์ม มีหญ้ากินทะเลอย่างเดียว ดังนั้นปากทองครอบครัวของเขาเนี่ยครับ ต้องคว้ากับทะเลเนี่ยในเมื่อมีขยะ มะนาวมามักมมอยู่ริมทะเลมากๆสัตว์น้ำก็หลอไม้ตายจากไม่มีสูญพันธุ์ไป ดังนั้นเรามาช่วยฟื้นฟูโดยการดำริของท่านสสเดชอิศม์ ขาวทองหรือนายกชายสสพรรคประชาธิปัตย์เขต5เรานะครับ ได้มีโครงการนี้ขึ้นมา พร้อมกับทีมงานของผมทีมซึ่งงานพัฒนาและก็อสมเรือนคร ตำบลหัวเขาเรานะครับซึ่งก็ได้รวมกันอย่าง เข้มแข็งครับซึ่งพี่น้อง ที่ได้รับโครงการนี้ไปแล้วนะครับรับทราบก็ได้ ทยอยกันนะทยอยเข้ามา เอาหญ้ามาขายวันประมาณ40-50 ตันนะครับค้นกันโดยใช้รถรกรอรถดำนี่ครับรถดำนี่ครับค้นกันแต่ว่าไปทิ้งกลบฝังโดยใช้พื้นที่ของเอกชนซึ่งเป็นฝักบัวกันนะครับผมก็ใช้รถแมคโครไปขุดหลุมแล้วก็ฝังกลบ เพราะว่าถ้าเราพาขยะไปที่เทศบาลนครสงขลานี่มันใช้ระยะเวลานานในการไกลขยายก็สูงดังนั้นก็ข้อพื้นที่ที่ใกล้ๆบริเวณนี้ครับเราสามารถจะค้นได้วันหนึ่งเป็นร้อยตันเลยนะครับแต่ฝากนะครับพรุ่งนี้พ่อแม่พี่น้องที่ทราบข่าวนี้แล้วนะครับ ให้เตรียมตัวนะครับใครมีเรือหางยาว นะครับเอาได้เรือหางยาวมาเราตวงลำเรือกันครับพรุ่งนี้ หนึ่งลำเรือจะได้ไข่ประมาณ20แผง นะครับหนึ่งลำเรือนี้ครับ ขยายเต็มลำเรือนะครับเราตวงลำเรือกัน เอายาขึ้นรถเซ็ตหลับไข่ไปเลยครับป้าไปให้โรงงานบริโภคนะครับ20แผงมูลค่าการไล่ตังอยู่นะครับซึ่งในยามนี้ถือว่า มี ก็อยากมีประโยชน์ต่อพี่น้องต่อครอบครัวของพี่น้องมากนะครับอีกอย่างหนึ่งบ้านเมืองเราก็สะอาดนะครับก็ฝากพี่น้องเรา นะ ได้ทราบข่าวนี้แล้วบอกต่อนะครับพรุ่งนี้วันที่14นะเราเริ่มเก็บขยะทางทะเล โดยใช้เรือหางยาวของพ่อแม่พี่น้องนะครับใครมีเรือหางยาว เก็บหญ้าใส่เรือหางยาวมาเลย นะครับแล้วก็มาตวงกันตรงนี้ครับที่หน้าถาหมู่ซองตรงนี้ครับที่แรมสนนี่นะครับที่แรมสนตรงนี้ครับ ให้มาค่ายแล้วก็แลกไข่ไปเลยนะจะเริ่ม ตั้งแต่9 โมงเช้าจนถึง4 โมงเย็นนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ พิธีเปิดนะครับจะเปิดประมาณบ่าย 2 โมงเย็นตรงนี้นะครับวันที่14ครับ พบกันครับ